สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนผมธนสิทธิ์ปันตาครับ
ผมดาวฤทธิ์วิยกุลนะครับ
ครับ
ก็พร้อมกับอ้นยังหมายถึงว่าเรามาจัดรายการที่กรมการกงสุลครับ
กรมการกงสุลครับทักทายแฟนๆ177 ประเทศทั่วโลกด้วย
ครับ
นะครับผม
ครับวันนี้ขอเริ่มสาระแรกนะครับไปที่ประเทศเวียดนามนะครับยังมีรายงานจากการไปฉลองความสัมพันธ์
ครับ
20 ปีสื่อมวลชนไทยเวียดนามนะครับวันนี้คณะนางสาวไทยครับนางสาวปริศนากัมพูศิรินางสาวไทยปี 2555 พร้อมด้วยนางสาวปุณนิสาสิริสังรองอันดับ 1 และนางสาวณัฐอรโสพลนะครับรองอันดับ 2 นะครับพาไปชมวัดบายดินนะครับวัดทางพุทธศาสนาซึ่งใหญ่ที่สุดในเวียดนามนะครับที่จังหวัดนินบินนะครับไปติดตามชมครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้พวกเราทั้ง 3 คนเดินทางมาที่จังหวัดนินบินนะคะ เป็นจังหวัดที่อยู่ห่างจากกรุงฮานอยประมาณ 90 กิโลเมตรค่ะ ก็วันนี้ตั้งใจจะมาดูวัดที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนามเลยนะคะ ซึ่งก็คือวัดบายดินนั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วที่นี่นะคะก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในเวียดนามด้วยล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ
ครับนั่นก็เป็นวัดที่สวยงามของประเทศเวียดนาม
ครับ
นะครับสาระที่2นะครับไปที่ประเทศอังกฤษนะครับคุณบิ๊กสุภวัฒน์วรมาลีนะครับทีมงานของรายการพาไปเยี่ยมวัดพุทธวิหารเมืองออกฟอร์ดนะครับและสัมภาษณ์ผู้ที่เตรียมจัดทอดกฐินที่วัดนะครับเชิญไปชมกันครับ
คุณผู้ชมครับช่วงเทศกาลออกพรรษาทุกปีนะครับวัดไทยในต่างแดนก็จะมีการจัดกฐินเหมือนในเมืองไทยครับวันนี้ผมอยู่กับดร.ศิริลักษณากุญชรครับคุณเปตตี้นั่นเองครับสวัสดีครับพี่เปตตี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณบิ๊ก
ครับ พี่เปตตี้ครับปีนี้กฐินที่วัดพุทธวิหารออกฟอร์ดกำหนดการเป็นไงบ้างครับ
ค่ะกฐินที่วัดพุทธสถานออกซฟอร์ดปีนี้นะคะกำหนดการคือเราก็จะมีตอนช่วงเช้านะคะมีใส่บาตรอาหารแห้ง
ครับ ครับ
แล้วก็มีถวายอาหารพระตอนกลางวันและมีอาหารเป็นโรงทานแจกให้ผู้เข้ามาแล้วก็มีการสวด มนต์พร้อมกันนะคะมีพระธรรมเทศนาทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วก็เราได้ถวายผ้ากฐินและกรวดน้ำรับพรร่วมกันค่ะ
มีวันที่เท่าไหร่ครับงานกฐิน
วันที่ 27 ตุลาคมค่ะ เราจัดที่ห้องประชุมที่โรงพยาบาลจอห์นแรดคลิฟนะคะ ไม่ใช่ที่วัด ขอเชิญมาทำบุญร่วมกันค่ะ
ครับผมก็ใครมีโอกาสมาก็ถือโอกาสนี้ร่วมอนุโมทนาด้วยนะครับแล้วครับขอบคุณพี่เบตตี้มากครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ช่วงต่อไปพบกับสกู๊ปพิเศษหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงโดยกรมพัฒนาชุมชนและนาทีธรรมนาทีทองครับ
บ้านดงเย็นหมู่ที่ 1 ตำบลดงเย็น อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับมั่งมีสีสุข ที่รู้จักความพอประมาณและสามารถพึ่งพาตนเองได้ เพราะผลจากการนำแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ ชาวบ้านดงเย็นจึงมีความคิดพัฒนาผลิตภัณฑ์จากสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนทำออกจำหน่ายได้ และร่วมแรงร่วมใจกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้คงอยู่คู่ชุมชน พร้อมกันนี้กรมการพัฒนาชุมชนจึงเข้ามาสนับสนุนบ้านดงเย็นแห่งนี้ให้กลายเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่สามารถถ่ายทอดความรู้การดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงไปสู่ชุมชนอื่นๆได้
บ้านดงเย็นเนี่ยเริ่มแรกจริงๆเนี่ยทางพระนามชนทั้งอำเภอบ้านดุงและที่จังหวัดเนี่ยประมาณปี 2543 เนี่ยเราได้มาส่งเสริมให้ชาวบ้านจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์ก่อนนะครับ จนกระทั่งณบัดนี้เติบโตมาจนมีเงิน10 กว่าล้านแล้วตั้งแต่43มานะครับบ้านของเขาเนี่ยมันจะเข้าหลักเกณฑ์ที่ทางกระทรวงเราคือเขาไม่มี ยาเสพติด ไม่มีคนจน ไม่มีหนี้นอกระบบนะครับ แล้วก็2มีเนี่ยคือมีการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติมีการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของถิ่นมาซึ่งก็จะมีครบเลย
ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันของทุกคนในชุมชนทำให้ชาวบ้านดงเย็นกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งดำเนินชีวิตอยู่บนความเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อรู้จักความพอประมาณนับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบที่เป็นแบบอย่างให้กับชุมชนอื่นต่อไป
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใครก็ตามที่แต่งงานแล้วอยากให้ชีวิตคู่นั้น เป็นชีวิตที่ยั่งยืนมั่นคงแล้วก็มีความสุข พระอาจารย์ก็อยากจะให้หลักการเอาไว้ง่ายๆว่าในการครองรักนั้นจำเป็นจะต้องครองธรรมร่วมไปด้วย ถ้าเราครองรักอย่างเดียวก็ไม่แน่ว่าจะมั่นคง แต่หากคู่ไหนก็ตามขณะที่ครองรักขณะที่ครองเรือนมีการครองธรรมไปด้วย ชีวิตคู่ก็จะร่มเย็นเป็นสุขธรรมที่ควรครองก็คือ 1. ต้องขันติคืออดทนอดกลั้น 2. ต้องสัจจะรักเดียวใจเดียว 3. ต้องปริจจาคะคือไม่เห็นแก่ตัวทิ้งความเป็นเธอทิ้งความเป็นฉันหลอมกันเป็นเรา และ 4. ต้องปัญญาคืออยู่กันด้วยการใช้ปัญญามีอะไรเกิดขึ้นมาพยายามเอาปัญญามาพูดคุยกัน ถ้าใช้คุณธรรม4ประการนี้ร่วมกับการครองเรือนครองรักก็มั่นใจได้ว่าชีวิตคู่จะร่มเย็นเป็นสุขและก็ยั่งยืนตราบเท่าถือไม้เท้ายอดทองตระบองยอดเพชร
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมก็ยังอยู่กับท่านเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบอร์ราประเทศออสเตรเลียนะครับ คุณมาริศเสงี่ยมพงศ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้ำสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็คงขอคุยต่อเรื่องของเรียกว่าโปรเจกต์ใหญ่ระหว่างไทยกับออสเตรเลียการย้ายฐานการผลิตปศุสัตว์มาที่ประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ท่านมีอะไรจะเพิ่มเติมจากที่พูดเมื่อวานไหม
ก็อย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้นว่าตอนนี้ออสเตรเลียไม่ competitive ในเรื่อง manufacturing รวมทั้ง harvest นะครับการที่เขาย้ายฐานมาผลิตปศุสัตว์เนี่ย ประเทศไทยนะครับเราจะได้ Value added หรือมูลค่าเพิ่มใน 4 ระดับทันทีนะครับ อันที่ 1 ก็คือเรื่องของการผสมข้ามสายพันธุ์เพื่อได้วัวคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อันที่ 2 คือเรื่องของการ ขุนโคนะครับ ตรงนี้เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญ ขุนอย่างไรให้เกิดเนื้อเป็นที่เขาเรียก marbling score
ครับ
นะครับให้เนื้อนุ่มเนื้อมีคุณภาพ
ครับ
อันดับที่ 3 ที่จะได้แน่นอนคือเรื่องของการชำแหละฆ่าและชำแหละก็คือ
ครับ
slaughter นะครับ ซึ่ง ปกติ เราตลาดเราเนี่ยเป็นตลาดผู้บริโภคเนื้ออุ่น
ครับ
แต่ของเขาพอเขา ฆ่าชำแหละปั๊บเขาจะ chill ก็คือแช่แข็ง
แช่แข็งครับ
นะครับ อันดับสุดท้ายที่เราจะได้คือเรื่อง Marketing เพราะอย่างที่พี่นำริศคุยกันนอกรอบเมื่อกี้บอกว่าอาเซียนกำลังจะกลายเป็น
ครับ
เขตเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับ ซึ่งนักธุรกิจออสเตรเลียและ สิ่งที่เราพยายาม convey ให้นักธุรกิจออสเตรเลียเห็นเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ตลาดของอาเซียน
ครับ
แล้วมีตลาดของจีน
ครับ
นะครับซึ่งพร้อมที่จะเป็น ตลาดที่สำคัญที่สุดนะครับในการบริโภคเนื้อเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาย้ายฐานเข้ามาผลิตในประเทศไทย เราเป็นผู้ผลิตให้แล้วเขาก็ทำเอาเทคโนโลยีเข้ามานะครับแล้วเทคโนโลยีตรงนี้จะถ่ายทอดลงไปถึงภาคการผลิตจริงๆนะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้เกษตรกรเราเรียนรู้จากเขาเป็น เรียกว่า smart farmer ซึ่งอันนี้ก็ตอบโจทย์ของกระทรวงเกษตรได้ด้วย เพราะว่านี่เป็นนโยบายของกระทรวงเกษตร ต้องการเห็นเกษตรกรไทยเป็น smart farmer นะครับ
ครับ
ทีนี้ ผมได้พูดกับเขาไป เมื่อกี้ที่พี่นำริศถามว่าเขาสนใจที่ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพาไปดูแถวกำแพงแสนนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็มีเนื้อวัวพันธุ์ดีของเรานะครับกำแพงแสนแล้วก็ที่นครนายกนะครับ
ครับ
ยังมีที่ระยองมีที่ไหนอีกหลายแห่งที่เขา
แล้วไอ้โคขุนของเราโพนอะไรที่โพนยัง
พลยังคำนั่นเป็นไทย French นะครับ
ครับ
เริ่มมาตั้งหลายสิบปีแล้ว ตอนนี้เป็นสหกรณ์ โคขุนพลยังคำที่ มีความเข้มแข็งที่สุด
ครับ
อันนี้เป็นรูปแบบที่ผมพูดกับนักธุรกิจออสเตรเลียให้เอารูปแบบนี้มาทำ
ครับ
ถ้าเราใช้โมเดลอันนี้มาสร้างเป็นไทย Australian แล้วสร้างเป็น กลุ่มเกษตรกร แบบไทย French เนี่ย
ครับ
อันนี้คือโมเดลที่ถูกที่ดีและผมอยากเห็นนะครับ
แล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากที่ไหนจะเอาจากออสเตรเลียมา
ออสเตรเลียมาชื่อมารีเกรนะครับ ตอนนี้เขาจะเอาเข้ามาแล้วก็สิ่งที่เขาต้องทำต่อไปคือการผสมข้ามพันธุ์ เพราะเอาของเขามาเลี้ยงอย่างแต่เพียง100%อย่างนั้นคงจะทนสภาวะที่แตกต่างกันไม่ไหว เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนเราจะได้เทคโนโลยีเรื่องของการ cross breeding ก็คือการผสมข้ามพันธุ์เพื่อได้วัวที่มีคุณภาพ
ครับ
สูงให้ผลผลิตสูงและมีคุณภาพคือ ดีนะครับ แต่อยากเขาก็ทำในลักษณะของโมเดลของสหกรณ์ ส่วนนักลงทุนรายใหญ่ของไทยก็สามารถเจรจาธุรกิจกันต่อไปได้นะครับพวกนั้น
ครับ
มีความสามารถแล้ว
ก็อย่างนั้นก็ต้องมีที่ดินมีอะไรที่จะทำดำเนินการได้เลย
ใช่ครับแต่ว่านี่ถ้ารูปในรูปสหกรณ์เนี่ยผมขอออสเตรเลียเพิ่มอีก2ประการนอกเหนือจากธุรกิจแล้วผมขอโรงเรียน
ครับ ครับ
และโรงพยาบาล
ครับ
ผมอยากเห็นชุมชนการเลี้ยงสหกรณ์ตรงนี้เข้มแข็งทั้งชุมชน
ถือว่าเป็น โครงการที่ดีมากเลยแล้วก็คิดว่าคาดว่าจะเริ่มได้เลยประมาณปีไหนฮะ
ผมกลับไปเนี่ยนะครับก็ทางออสเตรเลียจะทำ assessment ให้ผม
ครับ
แล้วเราก็จะมาคุยกันอีกรอบหนึ่ง เขาตั้งความหวังว่าอยากจะเข้ามาลงทุนให้เร็วที่สุดแต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ strategic partner ของเขาก็คือเกษตรกรชาวไทยและก็หน่วยงานของรัฐว่าเราจะช่วยกันผลักดันอย่างไร
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับ เกษตรกรไทยแล้วก็คนไทยด้วยนะครับและขอบคุณท่านเอกอัครราชทูตณกรุงแคนเบราประเทศออสเตรเลียนะครับคุณมาริษ เสงี่ยมพงศ์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับท่านผู้ชม
ครับ
คุณอ้นที่ไหนก่อนครับ
ประเด็นแรกนะครับเริ่มที่ประเทศอังกฤษครับนางปวีณา หงสกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับได้ไปพบปะกับกลุ่มชมรมเพื่อนหญิงไทยในสหราชอาณาจักรเพื่อหารือและรับฟังเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวรวมทั้งปัญหาของสตรีไทยในสหราชอาณาจักรครับ
ครับประเด็นที่2ไปที่ประเทศเยอรมนีนะครับ วัดสังฆทานเบอร์ลินนะครับขอเชิญร่วมงานตักบาตรเทโวประจำปีในวันที่ 20 ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปครับมี พิธีตักบาตรทำบุญตักบาตรนะครับแล้วก็พระธรรมเทศนาแล้วก็บวชชีพราหมณ์นะครับ ผู้สนใจนะครับสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 030 6507 6397 ครับ
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับส่งมาได้ที่ thaioverseas1@gmail.com ครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย